สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสวัสดียามเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบห้า ครับมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ถนนมิตรภาพระหว่างสระบุรีมุ่งหน้า ไปโคราชนะครับตอนนี้ รถวิ่งจากกรุงเทพมานะครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศเงียบเหงานะครับ ที่มีไฟเนี่ยนี่คือค่าย นะครับ โรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับตอนนี้ ตอนนี้รถวิ่งจากกรุงเทพมาจะมุ่งหน้าไปสู่ นครราชสีมาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับเงียบเหงานะครับช่วงตีสี่รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับแต่ก็มีนะครับแต่ไม่เยอะนะครับตอนนี้ก็รถ นี่ครับ บรรยากาศ ส่วนตอนนี้ก็เป็นรถทัวร์นะครับรถทัวร์ที่มาจากทางภาคอีสานนะครับมาจากอุบลราชธานีนะครับ นครชัยแอร์จอดที่โรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับ หน้าโรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับตอนนี้ รถจอด นะครับเป็นรถทัวร์นครชัยแอร์นะครับ นั่งจากอุบลราชธานีมาถึงสระบุรีจะจอดตรงที่ หน้าโรงพยาบาลค่ายอดิศรนะครับ ส่วนส่วนรถที่วิ่งมานี่ครับก็มาจากโซน กรุงเทพมหานครนะครับเพื่อจะมุ่งหน้า นะครับ สู่อีสานนะครับ มาชมบรรยากาศนะครับเช้าๆนะครับเวลาประมาณ ตีสี่นิดๆนะครับตัวนี้ก็เงียบนะครับมืดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เพื่อจะได้ ทำคลิป ให้พี่น้องเราได้รับชม นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับโน่นครับ บีบแตรใส่แล้วนะครับ นครชัยแอร์นะครับสายกรุงเทพอุบลนะครับ ครับตรงนี้ก็รถขนรถนะครับ บรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ ตีสี่นิดๆนะครับ ตีสี่สิบห้านะครับโดยประมาณ มาแล้วครับผมรอรถนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ